กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมวันชัยสอนศิริ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมขอเรียนว่า ผมอยู่ในเหตุการณ์การโหวตนายกทั้งสองครั้งที่ผ่านมา นายกเศรษฐาที่ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ ในสถานการณ์นี้ ต้องถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะครับท่านประธาน เป็นความบรรจงลงตัว เป็นฉันทามติร่วมกันของสมาชิกรัฐสภา ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไทยประเทศ ดลบันดาลประธานให้มาเป็น เพื่อแก้ความทุกข์เข็นให้กับประชาชนคนไทย ท่านประธานที่เคารพครับ ผมไม่ใช่คนงมงาย แต่ขอเรียนว่า ขนาดดาวมฤตยูที่ทับดวงเมืองมา7 ปีเนี่ย ยังต้องย้ายเลยนะครับท่านประธาน ดาวราหูยังต้องไปในวันที่ 17 ตุลานี้ เขาจึงกล่าวกันว่า นายกเศรษฐามาราหูไป ความสิวิไลจะบังเกิด ขออภัยนะครับตามหลักโหราเนี่ยเขาบอกว่า สิ่งที่ไม่เคยเห็นจะได้เห็น สิ่งที่ไม่เคยเป็นจะได้เป็น สิ่งที่ไม่เคยมีจะได้มี รัฐบาลชุดนี้จึงคือความหวังของประเทศที่ประชาชนรออยู่ ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านนายกได้แถลงไว้ในหน้า1หน้า3และหน้า6บางส่วนบางช่วงบางตอนสรุปความว่า ในด้านการเมืองและการปกครอง ยังมีความเห็นต่างการแบ่งแยกทางความคิด แม้แต่เรื่องรัฐธรรมนูญ รัฐบาลมุ่งมั่นจะสร้างความสามัคคีปรองดองให้จงได้ ขีดเส้นใต้ครับ รัฐบาลบอกว่ามุ่งมั่นจะสร้างความสามัคคีปรองดองให้จงได้ ผมสนับสนุนนโยบายนี้เต็มที่เต็มกำลัง ขอให้สำเร็จอย่างจริงจังดังที่แถลง เพราะหลายรัฐบาลนั้น ดำเนินการในเรื่องนี้มาแล้วยังไม่สำเร็จเป็นมรรคเป็นผล เราทะเลาะกันมาเกือบ20 ปี มีคนเสียชีวิตเป็นร้อย บาดเจ็บอีกหลายพันคน มีคดีความติดคุกติดตารางกันมากครับ เสียหายทางเศรษฐกิจคิดเป็นเงินถึง2 ล้านล้านบาทท่านประธานครับ สูญเสียความรัก ความผูกพันมูลค่าทางจิตใจ นับคำนวณไม่ได้ ทั้งหมด มาจากฝ่ายการเมืองที่ขัดแย้งกัน แล้วลามไปถึงชาวบ้านทั่วทุกหัวละแห่ง วันนี้ ฝ่ายการเมืองที่เป็นรัฐบาล สลายขั้ว สลายสี สลายความขัดแย้ง มาเป็นรัฐบาลร่วมกัน เป็นความสามัคคีปรองดองที่เป็นรูปธรรมใน 20 ปีครับท่านประธาน เมื่อพรรคการเมือง นักการเมือง และรัฐมนตรี สามัคคีปรองดองกันแล้ว ขออย่าได้หยุดแค่นี้ครับท่านประธาน ขอให้ท่านช่วยลบ ล้างสลายบาดแผลแห่งความขัดแย้ง ที่ร้าวลึกนั้นไปยังคู่ขัดแย้งทุกกลุ่มทุกฝ่าย ให้หันหน้ามาสามัคคีปรองดองเหมือนพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนี้ด้วย คดีความใดๆที่มีต่อกัน ทั้งทางแพ่งและทางอาญา อันเกิดจากความขัดแย้งทางการเมือง ไม่ว่าจะอยู่ในระดับใดชั้นใด เลิกได้ควรเลิก จบได้ควรจบ รัฐบาลควรรีบดำเนินการโดยเร็ว มันคาราคาซังกันมาเป็นเวลานานแล้วครับท่านประธาน ทั้งการเยียวยาต่างๆก็ควรพิจารณาดำเนินไปด้วยกัน ถ้าทำอย่างนี้ได้ จะเห็นว่าทั้งระดับบน ระดับกลางและระดับย่างระดับล่างที่เป็นคู่ขัดแย้งกัน ก็จะทำให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์ แค่มีรัฐบาลสลายขั้วจากทุกพรรคการเมืองทุกสี ประชาชนก็เริ่มรู้สึกว่า ประเทศชาติเรา มีความรักมีความสามัคคีแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับ ก็ผมขอพูดเรื่องการศึกษาอีกสักนิดหนึ่งครับ ท่านได้แถลงไว้ในหน้า10ว่า รัฐบาลจะให้ความสำคัญต่อความมีคุณภาพของครูทั่วประเทศ อ้าว แล้วอาจารย์ในมหาวิทยาลัยล่ะ ไม่เห็นท่านพูดถึงเลยครับ ในหลายมหาวิทยาลัยครับท่านประธาน มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายทะเลาะเบาะแว้ง เป็นการเมืองในสถาบันอุดมศึกษาที่หมักหมมกันมานาน มีหลายมหาวิทยาลัย ถึง12แห่งนะครับในประเทศ ที่ไม่สามารถมีอธิการบดีตัวจริงได้ แม้จะมีการสรรหากันมาเสร็จสิ้นแล้ว ก็หาเรื่องฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกันมา บางแห่งเกือบ10 ปีครับท่านประธานครับ ไม่มีอธิการบดีตัวจริง อย่างมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คนที่เขาได้รับการสรรหา ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาถึงที่สุด ว่าถูกต้องทุกประการ แต่ว่าเป็นคนละพวกกับสภามหาวิทยาลัย ในที่สุดก็หาเรื่องเตะทวงกันไปเตะทวงกันมา จนกระทั่งบัดนี้ยังไม่มีอธิการบดี นี่คือการเมืองในมหาวิทยาลัยที่ไม่มีความปลองดอง และก็ยังมีเรื่องความไม่ชอบมาพากลอีกหลายเรื่อง กับผมจึงอยากให้ท่านรัฐมนตรีสุภมาศ เข้าไปดูแลตรวจสอบในเรื่องนี้สักหน่อยหนึ่ง สุดท้าย ผมอยากให้รัฐบาลนี้อยู่ครบเทอมครับท่านประธาน เพราะ ท่านเป็นความหวังของประชาชน อย่าให้ประชาชนเขาผิดหวัง และรัฐบาลที่ผ่านมาไปไม่รอดนั้นส่วนใหญ่มาจากหนึ่ง พรรคร่วมทะเลาะกันเองแตกแยกกันเอง สอง มีการโกงกินทุจริตคอร์รัปชัน สาม ไม่มีผลงานประชาชนไม่ยอมรับ ผมว่า สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น กับรัฐบาลเศรษฐา ผมจะคอยดูและจะติดตามครับ ขอบพระคุณครับ